อีนี่มันมั่น ว่ามันสวย จบ ฮัลโหลช่วยมาควบคุมพฤติกรรมอีสันดานนี่ดิ หลายรอบละ
เวียนหัว
เฮ้ย
เวียนหัว
เวียนหัวเหรอ โอเค
แกล้งหนูแน่เลย กูว่าแล้ว พี่ซัน
ไม่ได้เอาอะไร
พี่ซัน
โนค่ะ ใช่สวัสดีค่ะ
อ๋อ
อ๋อที่หน้าห้องน้ำน้องเลย
พี่ซันฝากเอาของในล็อบบี้หน่อย ใช้พี่ซัน
ที่ไหนยาก
กระเป๋าสารอยู่หลังล็อบบี้
สวัสดีเจ้าคุณหนูดีเจ้า
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
เป็นจะไหนเจ้า
มันเหนื่อยเหมือนกันนะ
ไหวบ้าไหวบ้า วันนี้หนูดีจะมาในบทเพลง
เรียกจิ๋มที่ริมบึง
อุ๊ย
เฮ้ย ไอซีน้องบอก
อุ๊ยแป๊บนึง
เวียนหัวเลยกู เฮาเด้าจริงๆกระเป๋าสารนะ
ขอไปเอาของก่อนนะคะ กระเป๋าสารพี่ชัยเดี๋ยวต้องยังไงก็ต้องผ่านคอนโดอยู่แล้วใช่ไหม ผ่านสิ
พี่ชัยบอกผ่านก็ได้
ไปทางนี้ได้ไหมอะผ่านคอนโด
พี่ฟ้า
เว้ย
ดาราคนไหนที่แบบพี่ฟ้าแบบว่ารู้สึกว่าเขาหล่อที่สุด
หล่อที่สุดเอาคนไทยปะ
คนไทย
อิงฟ้าวราหะ
จบ แล้วสวยที่สุดอะ
จิปโปะมิสแกรนด์ไทยแลนด์
จิปโปะ
เอาดาราที่รวยที่สุดปะ
เอาใครอะ
เสี่ยเบิ้ม
เย้
จบ
มีอีกมันต้องมีอีก
เปิดสรุป
ชื่ออะไรอีกวะ
ฮะ
อิงฟ้าวราหะเสี่ยเบิ้ม
เปิดอันนี้ก่อนมันจะได้สว่าง เจ้า หนูตุ๊กตาอยู่ที่หนูปะ
ฝั่งพี่ฟ้าก็ได้
ตุ๊กตาตัวไหน
เฮ้ยพี่ซันเมื่อวานเราเอาตุ๊กตาลงอ่ะ
ฮะ
ตุ๊กตา
ทำไมอะ
เราเอาลงแล้วเราไม่ได้เอาขึ้นมาหรอ
อยู่บนห้องซ้อมไง
แต่ไม่หายเนาะ
ไม่ฮะโอ้โหใครจะเอา
เพราะว่าแบงก์ก็ลืมบนเวที
เอาเหรอแล้วไงอ่ะ
ไม่รู้เนี่ย เดี๋ยวต้องไปหา
เขาน่าจะเก็บไว้ให้แล้วพี่ฟ้า
ทอยนะ
ตรง stage อะ
ไปแล้วนะทุกคนแล้วเดี๋ยวไปซ้อมก่อน เจอกันพรุ่งนี้นะคะวันนี้ไม่ต้องมารับที่ตอนซ้อมเสร็จนะเก็บแรงไว้พรุ่งนี้นะคะ
เอาสิงโตมาให้พี่ฟ้าตัวหนึ่งก่อนเร็ว
บ๊ายบาย ไม่มีหรอก